คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับพี่แม็กซ่ากันอีกเช่นเคย ก็ วันนี้ก็อยู่กับเกมไฮโลไทยนะ กับ ค่ายเว็บไซต์ของ UFA หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะ วันนี้เราก็แบบมาแบบเบาๆนะ แต่ว่าไฮโลไทยเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเอาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบแล้วกันนะ ก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับวันนี้ก็ <laughs> ผมปาดเหงื่อเลยวะ วันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะ เป้าหมายเราก็ไม่มีอะไรมากนะ เล่นให้มันได้ก็พอนะทุกคนนะ โอเค ดูไอเนี้ย ดูสถิติด้านล่างเนี่ยมันสูงต่ำสูงต่ำเนี่ยสลับกันไปมานะ อืม แล้วมีแบบสูงแบบหกสามตัวติดสองครั้งเลยนะ แบบแปลกๆมากเลยนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะว่าวันนี้ น้องพนักงานสวยๆเนี่ยเขาจะให้โชคเราหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวเราดูทรงดูเชิงไปก่อนนะครับ เรายังไม่เคลื่อนไหว อืม หนึ่งหนึ่งสอง <laughs> เดี๋ยวดูว่าโต๊ะนี้มันจะทำให้เราเฮงหรือจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะ มือน้องนี่เชียร์ไปทางสูงรัวๆเลยนะ หรือว่ามือน้องเขาหันได้แต่ทางนี้วะ ผมก็ยังงงเลย โอเค น้องพนักงาน เดี๋ยวผมจะเลือกค่าสูงไว้ด้วยนะ แล้วก็เลือกส่วนใหญ่ไปที่สูงนะครับ สี่ห้าหกอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะครับผม อ้ายน้องพนักงาน มาหน่อยนะ มาหน่อยนะ มาหน่อย สี่ห้าหก ขอ ขอ ห้า ห้า ห้าสูง เอ่อ สอง สอง ห้า ห้า โอ้ย อย่างนี้ก็ได้ดิ ถูกปะ ได้ถูกไหม เอ้า แต่ลบไปพันแปดอะไร คือเราหวานเยอะไปหรือเปล่าวะ คือผมไม่ค่อยถนัดนะ เอาจริงอะ แต่อยากเล่นนะ อืม มาใหม่นะ มาใหม่ น้องพนักงานว่าไง เดี๋ยวตอนนี้เราต่ำดูดีกว่านะ เดี๋ยวกดกด กดไปเหมือนเดิมนะ เราเราเลือกสี่ต่ำนะ ขอ ห้าหนึ่งหนึ่ง อืม มันออกอะไรของมันครับเนี่ย เออ แต่มันก็ยังไหวอยู่นะ ยังไม่ได้เสียหายอะไรมากนะทุกคน คือถ้าเกิดเราเลือกไอ้ตัว ต่ำที่มันเป็นเลขใหญ่ด้านล่างเนี่ย แล้วถ้ามันถูก เลขสี่ต่ำเนี่ย เราก็จะได้เยอะถูกไหม เออ เดี๋ยวเรามาห้าสูงอีกรอบนึงนะ คือผมกดไว้เยอะมากเลยนะ แล้วผมทิ้งสิบเอ็ดไฮโลไว้ด้วยนะทุกคน หวานๆไปก่อนนะ ห้า หนึ่ง สี่ สาม อุ้ยไม่ใช่ ห้าหนึ่งสาม อืม อืมลบไปอีกสองวันหนึ่งวันนี้มันยังไงกันครับ นี่เอาเงินมาเผาเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย น้องพนักงาน ช่วยพี่ด้วยครับ สุดท้ายแล้วนะเนี่ย สุดท้ายแล้วจะสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวว่า อืมเอาให้มันหมดไปเลย กดเพิ่มไม่ได้แล้วนะ อืม อ่า สองห้า ห้า อืมสูง คือถ้าเกิดเราเลือกห้าสูงนี้เราก็จะได้แต่อืมหมดนี่เหลือกลับกลับมาหกร้อยอืม เอ้ยน้องพนักงานแม่งไม่ช่วยเลยอ่ะ อืม เลือกต่ำออกสูงเลือกสูงออกต่ำเลือกห้าออกสี่เลือกสี่ออกสามอะไรครับเนี่ย <laughs> สุดท้ายแล้วว่า สาม สามหนึ่งต่ำ เราเลือกห้าหกไว้นะเมื่อกี้กดไปน้ำตาจะไหลไปนะอย่าหาทำนะทุกคนเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม ช้ำว่าอาจจะไม่ได้เจออีกสักพักหนึ่งเลยนะ <laughs> บ๊ายบาย